Forex เทรดง่ายสไตล์KunTaนะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการวิเคราะห์กราฟ ในรูปแบบของแท่งเทียนหรือ Price Action นั่นเองนะคะ เป็นรูปแบบที่เข้าใจง่ายเนาะที่ใช้ในการเทรด เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนนะคะ เพียงแค่เรารู้จัก Price Action ที่เกิดขึ้น แล้วก็ดูแนวโน้มให้เป็น ตีเส้นแนวรับแนวต้านให้เป็นนะคะ เราก็จะสามารถรู้จุดเข้าออกออเดอร์แล้วก็สามารถเทรดได้ทุกคู่แล้วก็ทุกกรอบเวลาเลยนะเลยนะคะ ถ้าเรารู้จัก Price Action นี้ เดี๋ยวเช้านี้ก็มาดู ยู เจ นะคะ ตลาด Japan ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะคะ เปิดช่วงเช้านะ ยู เจ ยู เจ หลังจากที่มี Price Action อันนี้แท่งของวันศุกร์นะ พฤหัส พุธ วันอังคาร แท่งกลืนกินขาขึ้นของวันอังคาร แต่ไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ ไม่สามารถทะลุ Breakout ราคานี้ไปได้ กราฟก็มีการย่อตัวแรงมากเนื่องจากว่า ยู เอส ดี อ่อนค่า Japan แข็งค่านะคะ Japan แข็งค่าตั้งแต่วัน วันอังคารเนาะ Japan แข็งค่า ยู เจ ไม่สามารถพุ่งขึ้นได้นะคะ Japan แข็งค่า ก็กดกราฟคู่สกุลเงินหลักนะคะ บวกกับมีข่าว มีข่าวของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ ผลกระทบก็เกิดความผันผวนมากเช่นกัน กราฟหลายสกุลเงินนะคะ ร่วงหนักมาก เช้านี้ก็ไม่มีข่าวที่เป็นกล่องแดงนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีข่าวกล่องแดงเนาะ มีแค่ช่วงเวลาสามทุ่มข่าวกล่องส้มของ ยู เอส ดี นะคะ เราก็เทรดเข้าตาม Price Action เหมือนเดิมเดี๋ยวพาไปดูความแข็งค่าอ่อนค่านะคะเช้านี้ออสเตรเลียแข็งค่าที่สุด นิวซีแลนด์รองลงมานะคะ ตอนนี้ Japan อ่อนค่าที่สุดนะคะ Japan หลังจากที่แข็งค่ามาตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัส อันนี้นะคะก็ดูของ ยู เจ นะคะ ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาลง แล้วเมื่อวานนี้มีจุดทะลุ breakout ราคา หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด หรือ หนึ่งศูนย์ห้าแปด นะคะ แท่งนี้เลยถ้าดูจากไส้เทียนนะคะ หนึ่งศูนย์หก เลยนะคะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ นะ เมื่อวานเข้าออเดอร์แต่ว่าออกไปก่อนนะคะ กราฟได้ย้อนลงมาเมื่อวานนี้ถึง หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เลยนะคะ หนึ่งศูนย์สาม เลย แล้วก็เกิดการกลับตัว มีข่าวแดงช่วงตลาดเปิด ช่วง ยู เอส ดี เปิดนะคะ ช่วงหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มครึ่งประมาณนี้ ยู เอส ดี แข็งค่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าจบแท่งนี้ แปดโมงเนาะ ถ้าจบแท่งนี้ แปดโมง แท่งกลืนกินขาขึ้น มีโอกาสที่ ยู เจ จะพุ่งขึ้นไปราคาเดิมของเมื่อวาน ที่ หนึ่งศูนย์หก ถ้าทะลุ breakout ราคา หนึ่งศูนย์หก ไปได้ ยู เจ ไปต่อนะคะ ยู เจ ไปต่อ เอ็ม สามสิบ นี่คือแนวต้านนะคะ นี่คือแนวต้าน ถ้าไม่ทะลุ อ่า ไม่สามารถทะลุไปได้ก็จะมีสัญญาณการกลับตัว มีการย่อของกราฟ ตลาดเจแปนก็จะเปิดช่วงเช้าถึงเวลาประมาณบ่ายโมงนะ ถ้าสังเกตดูก็คือว่าถ้าช่วงเวลาที่ตลาดปิด ก็กราฟก็จะมีการปรับแก็บราคาอีกครั้งหนึ่ง เอ็ม สิบห้า มีสัญญาณตั้งแต่ เจ็ดโมงนะคะ เอ็ม สิบห้า จุดนี้คือจุดที่เป็นแนวรับนะคะ ตาจะชอบเข้าออเดอร์ที่ เอ็ม สิบห้า แล้วก็ เอ็ม ห้า ประกอบตอนที่กราฟย้อนนั่นเอง เมื่อเจอแท่งยืนยันในกรอบเวลา Time Frame Day หนึ่ง สี่ชั่วโมงไปในทิศทางเดียวกัน และ หนึ่งชั่วโมงมีแท่งสัญญาณการกลืนกินขาขึ้น แล้วเราจะเข้าออเดอร์ในกรอบเวลาที่เล็กลง เอ็ม ห้า และ เอ็ม สิบห้า นะคะ ก็ถือว่าเป็นกรอบเวลาที่สามารถเข้าออเดอร์ได้ในราคาที่ดีนะคะ อืม อันนี้คือคู่ ยู เจ นะ ยู เจ วันนี้ไม่มีข่าวที่เกิดความผันผวน ก็เข้าออเดอร์ตามปกติ แล้วก็รอจุด breakout หรือจุดที่ทะลุกรอบของราคาเดิม ถ้าทะลุแนวต้านไปได้ก็แสดงว่า ยู เจ จะพุ่งขึ้นไปต่อ และแนวรับแนวรับก็คือราคาที่ได้มาทำไว้ของเมื่อวานนี้ หนึ่งศูนย์สาม อ่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ วิเคราะห์แบบนี้เข้าได้ทุกคู่สกุลเงินเลยนะคะ แล้วก็หาจุด จุดคัดลอส ถ้ากราฟวิ่งผิดทาง อ่ะ ต่อไปคู่เมื่อเมื่อเช้าเห็นนิว อ่ะ ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์แข่งค่าสุดเนาะ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์แข่งค่าสุดเดี๋ยวพาไปดู คู่ อ่ะ เอ เจ นะคะ เอ เจ เป็นยังไง เมื่อ Japan อ่อนค่า ออสเตรเลียแข็งค่า แต่ว่าไม่มี price action นะคะ ไม่มี price action ในกรอบเวลา time frame day ไม่มี price action สี่ชั่วโมงเป็นยังไง สี่ชั่วโมงก็ยังมีสัญญาณ การอ่อนค่าอยู่ อ่ะ นี่คือแท่งที่ราคาได้วิ่งมาทำไว้ต่ำสุดของ เอ เจ เมื่อวานนะคะ หกห้าจุดศูนย์ห้า ราคาที่วิ่งมาทำไว้ต่ำสุดเมื่อวาน สูงสุดราคาเปิดอยู่ที่ หกเจ็ดจุดแปดศูนย์ ถ้าวันนี้ เอ เจ นะ เอ เจ ออสเตรเลียแข็งค่า ถ้าทะลุ breakout ราคากรอบราคา หกเจ็ดจุดแปดศูนย์ศูนย์ ไปได้นะคะ มีโอกาสไปต่อ แต่ถ้าไม่สามารถทะลุไปได้ เอ เจ ก็มีโอกาสกลับมาที่แนวรับจุดเดิมที่ได้วิ่งมาทำไว้ นี่คือการดูจุดการทะลุกรอบราคา เนี่ยนะคะ สี่ชั่วโมง ราคาได้วิ่งมาทำไว้ต่ำสุด แล้วก็เคยเป็นราคาที่เคยวิ่งมาทำไว้ต่ำสุดของก่อนหน้านี้นะคะ ราคา ของเมื่ออันนี้วัน วันศุกร์พฤหัส วันพุธวันอังคารวันจันทร์วันจันทร์อาจจะจำได้แล้ววันจันทร์เนาะ ที่มีผลกระทบจากข่าวเชื้อไวรัสโควิดก็หลายคู่สกุลเงินเลยหลายสกุลเงินที่มีผลกระทบนะคะ อ่าสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง นี่จุดจุดที่เป็นแนวรับนะคะ จุดที่เป็นแนวต้าน ของแท่งเมื่อวาน เอ็ม สามสิบ มีแท่งคู่ สัญญาณการเข้าซื้อ แต่ต้องรอจุดทะลุเบรกเอาท์นะคะ หาแนวรับแนวต้านให้เรียบร้อย ตีเส้น trend line แนวโน้มขาขึ้นขาลง ถ้าทะลุกรอบไปได้ มีโอกาสพุ่งขึ้น อ่ะขอดู เอ ยู นะคะ เอ ยู เอ ยู หลังจากที่แท่งวันนี้เนาะวัน ไม่มีสัญญาณเช่นกันหลังจากที่ได้ลงมาเยอะมาก เอ ยู ทำกรอบราคาใหม่แนวรับใหม่นะคะ หกสอง เลยนะคะ เอ ยู ศูนย์จุดหกสองหนึ่งสามศูนย์ เลย แต่เช้านี้ออสเตรเลียแข็งค่า ต้องไปดูช่วงหนึ่งทุ่มนะคะว่าตลาด ยู เอส ดี เปิดจะแข็งค่าแล้วกลับมากดคู่สกุลเงิน เอ ยู ให้ร่วงลงอีกหรือไม่ อ่าก็ดูประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่มี Price Action แล้วก็จะข้ามคู่นี้ไปก่อน ต้องรอดูว่าขึ้นมากลับตัวแล้วช่วงเวลาที่ตลาด ยู เอส ดี เปิดจะกดกราฟคู่สกุลเงิน ออสเตรเลียให้ร่วงลงต่อหรือไม่นะคะ เราก็หา Price Action แบบนี้นะคะ หา Price Action ยูฟรัง ยู เอส ดี แข็งค่ากว่าฟรังก์นะคะ ก็ทำให้สัญญาณ การเข้าซื้อมากกว่าขายนั่นเอง ฟรังก์อ่อนค่า ยู เอส ดี แข็งค่ากว่า ราคาที่ได้วิ่งมาทำไว้สูงสุด ของเมื่อวาน ศูนย์จุดเก้าห้าสี่หนึ่งหก ราคาต่ำสุดของเมื่อวาน ศูนย์จุดเก้าสามสองสองสามสอง อ่า หาแนวรับแนวต้านของ แท่งเมื่อวานนะคะ ที่ได้ทำไว้แล้วก็ก่อนหน้านี้คือจุดที่เป็นแนวรับเนาะ นี่กราฟวิ่งมาแล้วก็เกิดการกลับตัว ถ้าจบแท่งนี้นะคะ ก็เป็นแท่งกลืนกินขาขึ้น ฟรังก์ตลาดเปิดประมาณบ่ายโมงเนาะ เพราะถ้าเราเข้าช่วงเวลาที่ตลาดเปิดอ่ะ มัน มันจะเรียกว่ามีวอลลุ่ม ราคามันจะเป็นกำไรได้เร็ว และเห็นช่วงราคาที่ตลาดขึ้นลงได้ดีนะคะ ช่วงนั้นเหมาะกับการซื้อขายช่วงเวลาที่ตลาดเปิด เราต้องรู้จุดนั้นด้วย มันก็จะเป็นแท่งลังเลแบบนี้ แท่งโดจิ แท่งลังเล แท่งเล็กๆแบบนี้นะคะ เราเข้าไปมันก็จะ กว่าจะเป็นกำไรมันนาน แล้วก็ อี ยู อ่า ยูโรตลาดเปิดบ่ายสอง วอลลุ่มจะดีช่วงนั้นเหมาะกับการเข้าซื้อขาย ยู เอส ดี เปิดหนึ่งทุ่ม สัญญาณจะดีช่วงนั้นนะคะ วอลลุ่มจะดี พอตลาดเปิดบ่ายสองของยูโรเนี่ยก็จะมีการ ขึ้นลงของกราฟได้ดีในช่วงเวลานั้น นี่นะคะ เอ ยู อี ยู อี ยู หลังจากที่ วิ่งมาทำแนวต้านไว้ หนึ่งจุดหนึ่งสี่แปด นะคะ หนึ่งจุดหนึ่งสี่แปด เนาะ แล้วก็มี สัญญาณ Tower Top เหมาะกับการเข้าออเดอร์ sell นะคะ ตั้งแต่วัน จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส วันนี้วันศุกร์ และราคาที่ได้ทำไว้ต่ำสุดของเมื่อวานนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ทะลุ breakout ทะลุกรอบราคาที่ได้เคยวิ่งมาจุดนี้ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็เกิดสัญญาณกลับตัวทะลุจุดนี้ไปแล้วนะคะ ทะลุจุดนี้ไปแล้ว อี ยู มีโอกาสร่วงมาต่อ ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดแปดสี่แปด นะคะ ลองมาดูกัน ว่าจะสามารถลงมาถึงราคาเดิมหรือไม่ อี ยู แล้วก็ จี ยู นะคะ จี ยู จี ยู ทะลุ breakout กรอบราคาเดิมไปหมดแล้ว ดูแท่งสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าจบสัญญาณแท่งนี้ ราคาเดิมของ จี ยู ก็คือ หนึ่งจุดสองศูนย์หนึ่งสี่ เลยนะคะ จี ยู นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สัญญาณนี้ Morning Star Morning Star ครั้งแรกเป็นสัญญาณ Tower Tower Top เนาะ สัญญาณ Tower Top แต่ไม่สามารถทะลุ Breakout ไปได้ จุดนี้ Tower Top นะคะ อ่า Tower Top เหมาะกับการเข้าออเดอร์ sell แต่จุดนี้ไม่สามารถทะลุไปได้ สามแท่งคว่ำ แล้วก็เกิดสัญญาณกลับตัวเป็น Morning Star กราฟก็พุ่งขึ้น แล้วก็เรามาดูกันว่าจะสามารถมาถึงจุดนี้ได้หรือไม่ หนึ่งจุดสองสองแปดสี่ห้า จี ยู ตลาดเปิดบ่ายสามก็หาราคาที่ได้วิ่งมาทำไว้ต่ำสุดเหมือนเดิมนะคะ ราคาเปิดราคาปิดนั่นเอง มันสามารถใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้ แล้วก็รอจุดที่เป็นการทะลุกรอบราคาหรือทะลุ breakout มันก็จะเลือกทาง ถ้าทะลุกรอบราคาแนวรับไปได้ก็จะร่วงลงต่อ ถ้าทะลุกรอบราคาแนวต้านก็แสดงว่ากราฟจะขึ้นต่อ อ่า นี่คือจุดที่เราต้องมาฝึกดูกันเอง เพราะว่ามันจะเป็นกลยุทธ์ประจำตัวแต่ละคน และสกุลเงินที่เราเทรดก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ที่เราเห็น Price Action เนาะ เดี๋ยวเรามาหาเทคนิคประจำตัวแต่ละคน ว่าใครจะมีเทคนิคแบบไหนสามารถใช้กันได้นะคะอ่ะ อันนี้ ยู เจ นะคะ ยู เจ ก็รอจบแท่งนี้ แปดโมงเนาะ แท่งนี้จบ แปดโมง แสดงสัญญาณแท่งกลืนกินขาขึ้นนะคะ เหมาะกับการเข้าซื้อนะคะ ยู เจ ยู เอส ดี แข็งค่า ยู เอส ดี แข็งค่ากว่า Japan นะ Japan อ่อนค่าสุดเลยแล้วก็ฝากนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามนะ เพจ Forex เทรดง่ายสไตล์KunTaนะคะ เพจนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์กราฟ วิเคราะห์ Price Action ในแต่ละวันนะคะ ฝากด้วย นี่เพจนี้ เข้ามาดู Price Action กันได้เลยว่าวันนี้มีคู่ไหนบ้างที่จะใช้ในการเทรดนะคะ เราเข้ามาดู Price Action เสร็จแล้วเราก็ไปวิเคราะห์กราฟเหมือนที่ตาแนะนำเลยนะคะว่าหาราคาที่ต่ำสุดสูงสุดเรียกว่าแนวรับแนวต้านตีเส้น trend line แนวโน้มขาขึ้นขาลง หรือจะใช้ฟิโบแนนซี่ช่วยหาราคาที่กราฟจะย้อนลงมาพักตัว แล้วเราจะเทรดกรอบเวลาไหนก็เข้ามาดูที่ สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงถ้าสัญญาณมันไปทิศทางเดียวกัน เราจะสามารถเข้าออกเข้าออเดอร์ได้ในกรอบเวลา เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า ได้ สัญญาณมันจะชัดเจนและเร็วขึ้น และจะได้ในราคาที่ดีขึ้นนะคะ เอ็ม ห้า กับ เอ็ม สิบห้า นะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ฝึกเทรดมือใหม่ก็แนะนำว่าฝึกเทรดบัญชีทดลองหรือบัญชี demo ไปก่อนและถ้าอยากใช้โบรกเกอร์เดียวกันก็ inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลย ก็จะแนะนำวิธีการเปิดบัญชีให้แบบละเอียดนะคะ เริ่มต้นเทรดโบรกเกอร์นี้สามารถฝึกเทรดได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาท ก็สามารถฝึกเทรดได้แล้วนะคะ เงินน้อยก็สามารถเทรดได้เก็บประสบการณ์ แล้วเรามีเงินทุนที่จะลงทุนเราก็ อ่า ค่อยฝากเงิน ที่เป็นบัญชีมินิเข้าไปเทรดได้นะคะ นี่คือขั้นตอนที่จะแนะนำนะ ก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ